ครับท่านประธานที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณ จาก8ริ้วพรรคก้าวไกลครับ ท่านประธานครับผมขออนุญาตเริ่มด้วยความสงสัยครับว่า คือสงสัยจริงๆครับว่า จะให้ผมยกมือผ่านพรก.เงินกู้ฉบับนี้เนี่ย ท่านนายกจะให้ผมกลับไปอธิบายกับประชาชนยังไงครับ จะให้ผมกลับไปบอกว่าไอ้ที่ยกมือให้เงินกู้500,000 ล้านเนี่ยก็เพราะว่าได้อ่านเอกสาร5แผ่นแล้ว รู้สึกปลื้มแล้วก็ซาบซึ้งแล้วก็มั่นใจมากเลยว่านายกที่ชื่อประยุทธ์เนี่ยจะพลิกฟื้นประเทศให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง อย่างนั้นเหรอครับ คือไม่คิดเผื่อให้ผมไปตอบประชาชนเลยใช่ไหมครับ คือผมคิดว่าปัญหาของ <coughs> ท่านนายกเนี่ยนะครับ <coughs> คือความไม่รู้ครับ ท่านไม่รู้หลายอย่างผมคิดว่าท่านไม่รู้เรื่องแรกเลยคือไม่รู้ว่าจะกู้เงิน500,000 ล้านโดยที่ จะทำยังไงเพื่อให้ประชาชนทั้งประเทศยินยอมที่จะเป็นหนี้ร่วมกันเนี่ยมันต้องทำยังไง เงินกู้500,000 ล้านเนี่ยกระดาษ5แผ่นมันไม่ใช่แค่นายกไม่เห็นหัวประชาชนนะครับ ประชาชนก็ยังไม่เห็นหัวท่านนายกเลยวันนี้เห็นแป๊บเดียว แล้วก็ไม่อยู่ฟังด้วย ให้เกียรติสถาบันประชาชนหน่อยครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยมาเล่าสู่กันฟังหน่อยครับมาแง้มให้ฟังบ้างครับท่านมีไอเดียอะไรจะทำอะไร จะเอาเงินไปทำอะไรเนี่ยบอกก่อนครับเขาจะได้เผื่อเขาจะยอมเป็นหนี้พร้อมท่าน คือประชาชนเขาจ้างสสมาทำงานนะครับให้เขาได้ทำหน้าที่หน่อย นี่เหมือนว่าท่านไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะฟื้นฟูยังไง จะกู้ไปทำอะไรก็ไม่รู้เขียนกฎหมายเปิดช่องให้โยกย้ายงบได้สะดวกสบายเพราะท่านไม่รู้ว่ากรอบที่ตั้งไว้เนี่ยมันพอหรือเปล่าท่านไม่รู้ด้วยว่าจะประมาณการดอกเบี้ยยังไง แต่ดันรู้เฉยเลยครับว่าเงินกู้ก้อนนี้จะเพิ่ม GDP 1.5 ถึง 2% โอ้โห อย่าขี้โม้ครับคือ กระดาษ5แผ่นเนี่ยไม่มีที่มาที่ไปไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากู้ไปทำอะไรแต่มั่นใจว่าผลลัพธ์มันจะยอดเยี่ยมขนาดนั้นเลยครับ ท่านประธานครับวันนี้ผมกินข้าวกล่องนะครับไม่ได้กินหญ้า ท่านดูถูกสติปัญญาประชาชนเกินไปครับวันนี้ท่าน ยกเอาประชาชนเป็นตัวประกันพยายามทำให้ประชาชนมองว่ารัฐสภาเนี่ยเป็นตัวถ่วงของประเทศทำให้การแก้ปัญหาของท่านมันล่าช้า ซึ่งมันไม่ใช่ครับมันต้องออกเป็นพรบครับไม่ใช่พรก.จะกลัววาระสองทำไมครับ จะกลัวตัวแทนประชาชนเข้าไปยุ่งกับการใช้เงินของท่านหรือไงครับคือมันไม่ใช่แค่ท่านคนเดียวนะครับที่จะเป็นหนี้เนี่ย การออกเป็นพรบเนี่ยท่านบอกว่ามันช้าวันเดียว3วาระรวดแล้วก็ทำมาแล้ว ท่านจะรีบไปไหนครับอย่ามาบอกว่ารีบครับท่านไม่ได้รีบปีที่แล้วเนี่ยกู้400,000 ล้านเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยเหมือนกับครั้งนี้แหละครับ ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะทำอะไรเหมือนกัน ก็เลยให้หน่วยงานราชการท้องถิ่นเขาเสนอโครงการขึ้นมาบอกว่าทำอะไรดีประเทศเราถึงจะดีขึ้น แล้วก็เอาไปโยนให้คณะกรรมการกลั่นกรอง เลือก ชอบอันไหนก็โอนเงินให้ทำ รวมๆแล้วเนี่ยเขาส่งมา 43,000 กว่าโครงการ ลูกน้องท่าน11คนคณะกรรมการกลั่นกรองที่เป็นข้าราชการประจำก็อนุมัติไปทั้งหมด236โครงการจากทั้งหมด 43,000 ประมาณ 0.5% ของโครงการทั้งหมดผมไม่รู้หรอกครับว่าการอนุมัติเงิน ให้กับโครงการ236โครงการเนี่ยจาก 43,000 เนี่ยสุดท้ายแล้วเราได้อะไรประเทศชาติได้อะไรตอบแทนที่รู้แน่ๆคือสภาพัฒน์เนี่ย ก็ได้ใช้กระดาษยูสไปยาวๆยันปีงบประมาณ68ด้วยนะครับ ที่รู้อีกอย่างหนึ่งก็คือในระบบเว็บข้อมูลไทยมีเนี่ยที่ทำออกมาแล้วก็เอาไว้แค่ฝากข้อมูล 43,000 โครงการแล้วก็ลบทิ้งไป 99.5% แบบนี้ใช่ไหมครับที่ท่านต้องออกพรก.นี่คือการเร่งรีบใช่ไหมครับ ถ้าพรบเนี่ยไม่ทันสถานการณ์ใช่ไหมครับ ปีกว่านะครับท่านใช้เวลาอนุมัติ เร่งซะจนเบิกจ่ายไปได้ไม่ถึง 60% ทั้งที่ท้ายพรก.เนี่ยบอกว่าต้องเป็นโครงการที่พร้อมทำเท่านั้นด้วยนะครับ นี่ท่านยังไม่รู้ด้วยครับว่าจะแบ่งสัดส่วนกันยังไง โครงการที่มาจากส่วนกลางเนี่ย 124,000 ล้านเนี่ย 99.24% มาจากท้องถิ่นเนี่ย แค่ 0.76% 900 ล้าน โครงการที่มาจากประชาชนเสนอเนี่ย 0.026% ครับท่านอนุมัติแค่นั้น ทำเหมือนเราอยู่อยุธยาสุโขทัย อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเมื่อวานครับราชกิจจาสบคออกมาว่า ท้องถิ่นจะจัดหาวัคซีนก็จัดไปแหละแต่ว่าให้อยู่ใต้อำนาจควบคุมของผู้ว่าราชการจังหวัด ท้องถิ่นเนี่ยนะครับเขาได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน ต้องไปอยู่ใต้ผู้ว่าราชการจังหวัด คือที่ท่านไม่รู้อีกอย่างหนึ่งนะครับท่านไม่รู้ว่าถ้าท่านคิดไม่เป็นเนี่ยท่านก็ควรจะลอกการบ้านชาวบ้านเขา ท่านไม่รู้ว่า งบประมาณความช่วยเหลือประชาชนเนี่ยท่านใช้ไป 14.3% ของ GDP เท่านั้นเองมันน้อยมากนะครับเมื่อเทียบกับประเทศอื่น เรามี SME อยู่ 50,000 รายครับรองรับแรงงาน4ล้านกว่าคนแต่ท่านไม่มีนโยบายช่วยเหลือด้านภาษีเลย ไม่มีนโยบายช่วยเหลือเรื่องหักภาษี ในขณะที่จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้มาเลเซียพวกเขาทั้งลดภาษีนิติบุคคล ยกเว้นภาษีบริการทั้งลดภาษีมูลค่าเพิ่ม แถมลดภาษีตามรายที่ลดลงให้ด้วยสิงคโปร์เนี่ยคืนภาษีนิติบุคคล 25% อสังหาริมทรัพย์ 30% เป็นเวลา9เดือนมาเลเซียจัดวงเงินไว้ 20,000 ถึง 1 ล้านริงกิตเพื่อปล่อยสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยพิเศษ 5.5% ต่อปีปลอดชำระ6เดือน เกาหลีใต้ครับเลื่อนเก็บภาษีเกือบปีครับเพิ่มวงเงินอุดหนุนค่าจ้าง 67% สำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่และ 90% สำหรับ SME แล้วก็พักการส่งประกันสังคม3เดือน ญี่ปุ่นเก็บภาษีเกือบลดเลื่อนการเก็บภาษีเกือบปีนะครับยังมีการจัดสรรให้กับผู้ประกอบการขนาดใหญ่อีกโดยที่รัฐบาลเนี่ยเป็นคนค้ำประกันให้ 80-100% เลย ใครๆเขาก็เน้น SME ครับ แต่มาตรการช่วยเหลือของไทยเนี่ยให้ความสำคัญน้อยมากจนไม่สามารถกระตุ้นอะไรได้เลย โครงการเสริมการจ้างใหม่เมื่อเงินกู้ครั้งที่แล้วก็ล้มเหลวครับ จนต้องโดนปรับ จากตำแหน่ง 260,000 ตำแหน่งเนี่ยเหลือช่วยเหลือแค่ 50,000 ตำแหน่ง ท่านคงไม่รู้ต่อไปนะครับว่าไอ้คำพูดสวยๆหรูๆเนี่ยมันฉายความคิดอะไรของท่านออกมาบ้างสบคครับของท่านสร้างวาทกรรมไว้มากมายคำโปรยสวยหรูครับอย่ากาดกาดอย่าตก คำพูดดีครับติดหูดีแต่มันสะท้อนความเห็นแก่ตัวแล้วก็ไม่มีความรับผิดชอบหมายความว่าถ้ากาดตกเนี่ยคือประชาชนผิด ท่านลอยตัว อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอันนี้ก็เพราะดีครับคล้องจอง แต่มันหมายความว่าใครออกจากบ้านเนี่ยคุณมันเป็นพวกไม่รักชาติไง สถานการณ์ล่าแม่มดก็ตามมา ระบาดระลอกใหม่ไม่ใช่ระลอก2ก็ไป โลกสวยแบบนั้นไงครับมันเลยไม่ได้เตรียมการเตรียมตัวที่จะรอระลอก3ชะล่าใจคิดว่าตัวเองแน่ชื่นชมผลงานว่าระลอกแรกเนี่ยโอ้ยใครก็ชมว่า บริหารจัดการได้ดีที่สุดในโลก13 มกราครับระลอกแรกปี63ระลอกที่2เนี่ยธันวานะครับ ท่านได้เงินกู้1ล้านล้านไปตอนพฤษภา ไม่มีการเตรียมลงมาสนามเตียงก็ไม่พอเครื่องช่วยหายใจไม่มีหน้ากากก็แพงวัคซีนก็ไม่ได้สั่ง เครื่องมือการตรวจเชื้อก็ไม่มี เอาเวลาไปไม่มีเวลาเตรียมตัวไม่เตรียมตัวให้พร้อมที่จะรับระลอกใหม่ ท่านไม่รู้ด้วยครับว่าการสร้างภาพแบบเดิมๆเนี่ยมันทำให้คำพูดของท่านไม่น่าเชื่อถือ ผมลงไปคุยกับประชาชนนะครับตลอดช่วงปิดเทอมท่านทราบไหมครับมีประชาชน เกือบ 40% ที่ไม่กล้าฉีดวัคซีน แต่ท่านก็ PR ทุกวันครับจ้างดารามาช่วยโฆษณาก็แล้วฉีดโชว์ก็แล้ว แถมฉีดโชว์นี่ก็ ถือคุณหมอเนี่ยถือถาดมาเนี่ย มียาอยู่หลายขวดด้วยนะครับแล้วก็ให้ท่านนายกเป็นคนเลือกเองว่าจะเอาขวดไหนให้สุ่ม คือผมไม่เข้าใจจะแสดงเรื่องแบบนี้ทำไมเป็นน้ำเกลือทั้งหมดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาดูครับว่าท่าน PR ยังไงขอสไลด์ด้วยนะครับ เพจของสาธารณสุขครับเพจไทยรู้สู้โควิด เอาแถลงของ WHO มาเปิดเผยครับว่าประสิทธิภาพของซีโนแวคเป็นยังไงแต่ตัดข้อความออกไปครับแล้วก็ไปมโนเพิ่มตัวเลขขึ้นมาเอง เขาบอกว่าป้องกันอยู่ที่ 51% เนี่ยไปใส่ว่า 51 ถึง 84 แล้วก็บอกด้วยว่า เป็นวัคซีนที่ดีมาก เพราะว่ารักษาง่าย ทั้งที่ WHO ไม่ได้เขียนไว้ สุดท้ายก็โดนประชาชนลุมด่าครับแล้วก็ต้องแก้สคบครับไม่รู้ใช้งบทำ PR ไปเท่าไหร่หรอกแต่ว่าไปจ้างดารามาฉีดโชว์เนี่ยพอดาราออกมาเปิดเผยก็บอกว่าไม่รู้ คือดาราฉีดก่อนเนี่ยไม่ใช่ประเด็นหรอกครับประเด็นมันอยู่ที่ว่า ในเมื่อสร้างความมั่นใจไม่ได้เนี่ยบวกกับวัคซีนมันห่วยพูดกันตรงๆมันห่วย แต่อยากจะยัดเยียดให้ประชาชนฉีดด้วยการใช้ภาษีของพวกเขาไปจ้างดารามา PR มันดูถูกสติปัญญาประชาชนเกินไป ดูความพร้อมวันดีเดย์ของท่านสิครับขออีกสไลด์นึงนะครับ โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับจัดระเบียบไว้สวยหรูเลยเว้นระยะห่างอย่างดีครับ แต่ดูหน้าถัดไปครับอันนี้คือในอาคารหน้าถัดไปครับ นี่คือนอกอาคารครับ เราเน้นสร้างภาพกันอย่างนี้นะครับยุคท่านประยุทธ์ ท่านไม่รู้หรอกครับว่าความมักง่ายบ้าอำนาจบางทีมันตบหน้ารัฐมนตรีของท่านครับรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยมีตำแหน่งหรอกแต่ไม่มีวิญญาณ รัฐมนตรีกระทรวง การคลังเนี่ยออกมาบอกว่าไม่กู้หรอกเงินเหลือเฟือ สักพักเดียวก็กู้ ตบหน้าไปเต็มๆรัฐมนตรีสาธารณสุขเนี่ยผมเห็นท่านเวลาให้สัมภาษณ์แบบมั่นอกมั่นใจเนี่ยแทบไม่เคยเห็นเลยครับล่าสุดเนี่ยไปออกรายการ ของพิธีกรหญิงท่านหนึ่งนะครับ ก็ผมก็ตื่นเต้นนะครับที่จะได้เห็นท่านรัฐมนตรีตอบคำถามบ้าง ก็โดยคำถามว่าจอห์นสันจอห์นสันเมื่อไหร่ได้ท่านตอบว่า ผู้ขายบอกว่าจะมาไตรมาส 4แต่ว่า เราไม่มีอำนาจต่อรองทุกอย่างขึ้นกับผู้ขายหมดเลยซื้อของเป็นพันล้านแต่ไม่รู้ว่าจะส่งได้เมื่อไหร่รู้แค่ว่าไตรมาส 4ผมซื้อของ Shopee 50 บาทยังรู้เลยว่าส่งวันไหนตอนนี้สถานะอยู่ที่ไหนแล้วผมยังรู้เลยครับ โมเดอร์นาอนุมัติตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้คะ เขาบอกว่าท่านตอบว่ารัฐบาลไม่มีนโยบายที่จะสั่งโมเดอร์นาเพราะว่าแพง คือเวลาล่วงเลยมาขนาดนี้ท่านก็ยังมีข้อแม้นะครับไฟเซอร์เมื่อไหร่ได้ ก็ถ้าสั่งวันนี้เขาก็บอกว่าจะส่งได้ไตรมาส 4ถ้าเราสั่งวันนี้นะครับซึ่งลาวได้ไปแล้วเรายังไม่เริ่มดีลด้วยซ้ำสปุตนิกเมื่อไหร่ได้ท่านตอบว่าทูตรัสเซียเนี่ยเพิ่งเข้ามาพบเมื่อวันซืนนี่เอง สรุปเราไม่มีวัคซีนฉีดกันก็เพราะว่าคนที่รับผิดชอบในการจัดหาวัคซีนเนี่ยนั่งรอทูตประเทศผู้ผลิตเข้ามาพบเหรอครับ ท่านประธานผมขออีกนิดนึงนะครับ แล้วท่านก็ตบท้ายด้วยว่าวัคซีนที่ดีที่สุดคือหน้ากากอนามัย เอาแล้วทำไมไม่แจกหน้ากากล่ะครับ วัคซีนที่ดีที่สุดก็ไม่ใช่วัคซีนด้วยนะครับ นี่ผมเห็นท่านโดนถามเรื่องวัคซีนเนี่ยผมก็อึดอัดแทนนะครับไม่รู้ว่าท่านทนยังไงพยายามที่จะตอบแบบเป็นกลางที่สุดแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่า จะออกซ้ายออกขวาพยายามเซฟสุดๆเพราะว่าอำนาจจริงๆมันอยู่ที่ท่านนายกคนเดียวครับ แต่ท่านก็ยังเลือกสนับสนุนเขาอยู่ดี ดูหมอพร้อมครับหน้าอีกสไลด์ถัดไปครับแอปของท่านท่านไม่รู้เลยว่าศักยภาพและราชการที่ท่านสร้างมาเนี่ยมันมีอยู่แค่ไหน นี่คือแอปหมอพร้อมที่ผมพยายามลงทะเบียนเหมือนกับประชาชนครับลงไม่ได้หรอกครับอย่างที่รู้กันปิดไปแล้วแต่ชื่อด้านบนท่านเห็นไหมครับนายนวรินทร์ทองสุวรรณ มันคือชื่อผมเมื่อ12ปีที่แล้วครับ คือหมอไม่พร้อมหรอกครับถ้ายังมีฐานข้อมูลที่ล้าหลังไป12ปีแบบนี้ ไม่รู้ว่าท่านรู้ตัวหรือเปล่าครับว่าศักยภาพท่านไม่เพียงพอที่จะทำงานใหญ่แบบนี้ สังเกตตัวเองดูนะครับท่านเอาแต่ตามข้าราชการประจำเสนออะไรก็เอาแบบนั้นท่านไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลย ผมไม่ได้ว่าหน่วยงานราชการไม่มีความสามารถนะครับแต่กระทรวงทบวงกรมเนี่ยเขามีภารกิจชัดเจน เขารู้ในส่วนของเขาดีครับจะให้เขามาคิดบริหารภาพรวมคงไม่ได้ครับไม่งั้นเราคงไม่ต้องมีครม.ครับถ้าอยากเป็นครม.ก็ต้องบริหารเป็นครับท่านต้องมีแนวทางมีนโยบายมีหลักการบริหารที่เป็นกระดูกสันหลังของท่านเองอ่ะ ไม่ใช่ไปฟังแต่ข้าราชการประจำ ซึ่งการทำแบบนี้เขาเรียกว่า คือมันไม่ได้เรียกว่าบูรณาการครับท่านต้องทำความเข้าใจอย่าเข้าใจผิดครับไอ้ที่ท่านทำอยู่มันคือเผด็จการท่านไม่รู้หรอกครับว่าท่านควร ต้องมีแผนการบริหารความเสี่ยงที่มีประสิทธิภาพไม่ใช่ใช้สายตาในการวิเคราะห์แบบแก้ปัญหาสั้นๆแล้วก็หดแคบลงทุกวันจูงประชาชนตกอยู่ในความเสี่ยงทุกด้าน มาตรฐานขั้นต่ำของการเป็นผู้นำเนี่ยถึงแม้ว่าจะไร้ความสามารถอย่างน้อยต้องจริงใจครับ ซึ่งท่านก็คงไม่รู้อยู่ดีว่าความจริงใจคืออะไรท่านประธานครับถ้าการ ฉีกร่างพรบชุ่ยๆแบบนี้ท่านนายก คิดว่ามันเป็นเรื่องเสียมารยาทเนี่ยผมก็อยากจะถามท่านนายกจริงครับว่าการฉีกรัฐธรรมนูญยึดอำนาจเกาะกินประเทศชาติมา7ปีเนี่ยท่านนายกคิดว่ามันเป็นเรื่องความรักชาติเหรอครับ ผมคงไม่สามารถ ยกมือให้ท่านได้จริงครับพรกเงินกู้500,000 ล้านฉบับนี้ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณนะครับ